ก็คง เออผมมั่นใจว่ามีการอภิปรายแน่นอนนะครับเห็นหลายฝ่ายออกมาบอกว่าไม่ ไม่สบายใจอะไรต่างๆเนี่ยผมผมยืนยันว่า เราได้อภิปรายแน่นอน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่เราดูนะครับเราเห็นใช่ไหมครับว่ายติของพรรค ฝ่ายค้านเนี่ยเรามีการใส่ชื่อคุณทักษิณชินวัตรเข้าไป จริงๆถ้าพี่น้องสื่อมวลชนดูให้ดีนะครับ เราได้เห็นผู้ประท้วงคนแรกแล้วนะฮะ คือยังไม่ทันได้เริ่มต้นอภิปรายเนี่ยเราได้เห็นผู้ประท้วงคนแรกแล้วนะครับแล้วผมยืนยันว่าในเรื่องของกฎเกณฑ์กติกานะครับในเรื่องของกฎหมายต่างๆเนี่ย มันไม่ต้องมาเถียงกันอีกแล้วนะครับจะมาบอกว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เหมือนญัตติทั่วไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ในระบบสภาของเราเนี่ยนะครับมันมีกฎเกณฑ์ในการควบคุมเรื่องของญัตติอยู่ แล้วการควบคุมญัตติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญัตติศึกษาตั้ง กรรมาธิการญัตติในลักษณะของ ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันเป็นญัตติดังนั้นมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์กติกาในการควบคุมที่ที่เป็นในลักษณะเดียวกัน ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับพรรคฝ่ายค้านไม่ได้ทำผิดในเรื่องนี้แน่แต่มันเป็นการใช้อำนาจโดยพลการ นะครับของท่านประธานสภาในการที่จะบังคับนะครับพวกเราให้ถอนชื่อคุณทักษิณโดยถ้าไม่ถอนชื่อคุณทักษิณออก ก็จะไม่ให้อภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับภายในวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไปพูดคุยกับท่านประธานนะครับเพื่อที่จะหาทางออกของเรื่องนี้นะครับแต่เราได้เห็นแล้วว่าวันนี้เนี่ยนะครับคนที่ประท้วงคนแรกเนี่ย ไม่ใช่พรรครัฐบาล เอ๊ะก็เป็นพรรครัฐบาลแหละแต่ไม่ใช่ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสส ทั่วไป และก็ไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับแต่เป็นท่านประธานสภาเนี่ยที่เป็นคนประท้วงคนแรก ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เห็นบรรยากาศและว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เนี่ย นะครับเราคงจะเห็น เอ่อมันมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าการแตะต้องคุณทักษิณเนี่ยนะครับมันคง เอ่อมีแรงต้านนะครับจากฝั่งรัฐบาลที่สูงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็แปลกประหลาดมากนะครับ ท่านเองนะครับอยากจะมีส่วนร่วมในการบริหารราชการแผ่นดินในหลายๆเรื่องนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ยินว่านายกเนี่ยพูดถึงวิสัยทัศน์พูดถึงทิศทางของบ้านเมืองอะไรเลยเราได้ยินแต่จากคุณทักษิณนะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อฝ่ายค้านจะตรวจสอบท่านนายกแล้วมันอาจจะต้องมีการผูกโยงเรื่องให้เห็นภาพว่าคุณทักษิณอาจจะมาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยตรงต่อคุณทักษิณเนี่ยกลายเป็นว่าทุกฝ่ายก็มีแรงต้านอะไรต่างๆผมก็คงต้องถามไปที่คุณทักษิณนะฮะ ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการบัญชาการเรื่องนี้หรือไม่ หรือถ้าเกิดว่าคุณทักษิณพูดพูดแฟร์ๆออกสื่อเลยครับว่าพาดพิงได้ พูดถึงได้ ผมพร้อม นะครับผมก็เป็นบุคคลสาธารณะที่สามารถตรวจสอบได้ ถ้าท่านพูดแฟร์ๆแบบนี้นะครับบรรดา เอ่อนั่งร้านทั้งหลายเขาก็จะได้ไม่ต้องมา มา ใช้เวทีนี้ในการที่จะแบบเอาซีนปกป้องนายนะครับผมคิดว่ามันมันจะทำให้การทำงานของฝ่ายค้านเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่มากกว่านะครับส่วนในเรื่องของการเตรียมการของผมก็ เอ่อก็กำลังเตรียมอยู่นะครับจริงๆช่วงนี้เนี่ย ก็อาจจะเห็นเงียบๆนิดนึงเพราะว่ากำลังปลุกปั้นนะครับในเรื่องของการทำหน้าที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยืนยันว่าในช่วงของสัปดาห์ที่เริ่มต้นสักประมาณยี่สิบสี่เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็คงจะได้เห็นการอภิปรายของผมอย่างแน่นอนนะครับ
ก็มีการเหมือนเอ่อพูดถึงจากฝ่ายรัฐบาลนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าการอภิปรายไม่พาดพิงพูดถึงคุณทักษิณเนี่ยฝ่ายค้านจะไม่มีเรื่องอภิปรายเลยอย่างนี้ใช่ไหม
คือจริงๆผมคิดว่า มันก็เป็นวิธีการของของพรรคเพื่อไทยนะครับที่ พยายามนะครับทำตัวเหนือกว่าคนอื่น พยายามทำตัวเหมือนสั่งเหมือนสอนอะไรแต่ตัวเองไม่ได้มีคุณค่าหรือหรือความสามารถอะไรที่จะมาสอนคนอื่นได้ ผมถามว่าในช่วงเวลาที่พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาเอ่อพรรคก่อนหน้านี้คือพรรคก้าวไกล เราทำหน้าที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย ถามว่าการอภิปรายของพรรคเพื่อไทยในเวลานั้นเนี่ยมันดีจนน่าจดจำขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่ นะครับไปดูคุณสุทินเนี่ยที่ออกมาพูดราวกับสอนเนี่ยพูดอยู่สี่ชั่วโมงถามว่ามีเนื้อหาสักเท่าไหร่ นิดเดียว คือพูดราวกับว่าตัวเองเนี่ยเก่งแน่นะครับราวกับว่าโอ้นี่คือมหัศจรรย์นี่คือโรนัลโดแห่งสภา ผมว่า อย่าประเมินตัวเองสูงจนเกินไป นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยรอดูนะครับรอดูในการทำหน้าที่ <coughs> ในการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านผมยืนยันว่าการทำหน้าที่ของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของน้ำท่วมทุ่งเนาะมันอยู่บนพื้นฐานของเนื้อหาสาระนะครับแล้วเราก็ยืนยันว่าการทำหน้าที่ของเราเนี่ยในรอบนี้เราเตรียมตัวมาดีแล้วเรามีอีกหลายคนนะครับที่เป็นหมัดเด็ดแน่นอนนะครับสิ่งที่ท่านไม่คาดว่าจะได้เห็นท่านก็จะได้เห็น นะครับ
ความพยายามในการขอให้แก้ไขชื่อญัตติอะค่ะจะทำให้พรรคก้าวไกลรวมถึงฝ่ายค้านเอ่อพรรคประชาชนรวมถึงฝ่ายค้านค่ะต้องระมัดระวังเรื่องการอภิปรายถึงคุณทักษิณมากขึ้นไหมคะเพราะเรื่องการถูกดำเนินคดี
คือผมคิดว่าสิ่งที่เราระมัดระวังก็คือเราระมัดระวัง ให้ เราอยากให้ประชาชนเนี่ย นะครับได้รู้ความจริงมากที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ถ้าเรามาต้องมาระมัดระวังเพื่อให้ความจริงไม่ประจักษ์สู่ประชาชนเนี่ย นั่นไม่ใช่พรรคประชาชน ดังนั้นเนี่ยเรายืนยันว่า ถ้าเรื่องไหนที่คุณทักษิณเข้าไปเกี่ยว เราก็ต้องอภิปรายนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการอภิปรายโดยตรง ผมยืนยันนี่คือการทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคล ซึ่งในเคสนี้ ก็คือท่านนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเนี่ยถ้ามันต้องมีองค์ประกอบ นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยที่อาจจะมีคนนั้นคนนี้บ้างเนี่ยมันก็มีความจำเป็น ถามว่าการทุจริตคอร์รัปชัน ท่านอุ๊งอิ๊งทำได้คนเดียวเหรอฮะ มันต้องมีบุคคลภายนอกไหมมันต้องมีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าวันนี้ สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยนี่คือทำตัวเป็นคนที่แกล้งไม่เข้าใจ ไม่รู้แกล้งหรือเปล่า นะครับแต่ว่าตัวท่านดีก็เข้าใจท่านเองก็เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านก็พาดพิงบุคคลภายนอกไม่ได้น้อยไปกว่าพวกเราล่ะ นะครับแต่วันนี้พอตัวเองเนี่ยต้องมาอยู่ในบทนี้ก็ต้องพยายามตีฆ้องร้องป่าวนะครับเขียนสื่อให้วัวกลัวทำตัวเรากับว่าเป็นพระอรหันต์นะครับแต่ ขอโทษเถอะนะครับพอไปดูเนื้อหาสาระไม่มีอะไรเลย นะครับ
พร้อมใช่ไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าทางทางฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยหากเขา
นี่ผมพร้อมยืนสามชั่วโมงเลยในการอภิปราย
หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะฟ้องกลับค่ะถ้าเกิดเขาถูกอ้างว่าถูกกล่าวหาพาดพิงหมิ่นประมาท
คือ คือผมเนี่ยถูกฟ้องดำเนินคดีมาเยอะมากเนาะ ผมก็ได้แต่พูดอย่างเดียวว่าผมไม่สามารถไปควบคุมหรือไปห้ามไม่ให้คนฟ้องผมได้ แต่การทำหน้าที่ผมมันก็คือการทำหน้าที่เพื่อประชาชน ผมทำหน้าที่นี้เหมือนเป็นวันสุดท้ายเสมอ ดังนั้นผมทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะมีคนฟ้องอะไรผมไปห้ามไม่ได้ ผมก็ได้แต่หวังว่าวันนี้เราก็เจอความท้าทายเรื่องกระบวนการยุติธรรมระบบยุติธรรมเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ได้แต่วิงวอนว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เมื่อฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่เมื่อผู้ตรวจสอบได้ทำหน้าที่ขอให้มันมีความยุติธรรมกับคนเหล่านี้บ้าง อย่างน้อยที่สุดประเทศมันก็จะได้มีคนทัดทานมีคนใส่เบรกมีคนห้ามล้อไม่ให้ทุกอย่างมันแย่ไปไปกว่านี้นะฮะ โอเคนะครับ
สุดสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันไปไม่ถึงเราต้องเป็นเป็นญัตติจริงๆนะคะเรามีแนวทางยังไง
หมายถึงถ้ามันไปอภิปรายไม่ได้เหรอฮะ คือผมว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ คือถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยผมว่าท่านวันนอร์จะจะต้องแบกรับผลลัพธ์ทางกฎหมายที่สูงมาก นะครับผมคิดว่าเดี๋ยววันนี้เราคงหาทางออกได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคงมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็เข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะมีท่านผู้นำฝ่ายค้านด้วยท่านประธานวิปด้วยนะครับก็เดี๋ยวพอได้รายละเอียดชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้ความชัดเจนกับพี่